สวัสดีเจ้า มาถ่ายต้นมะพร้าวนะเจ้าเนาะ ต้นมะพร้าวอยู่ริมน้ำนี่เจ้า บ่สูงเต้าใดนะเจ้า มีลูกแล้วนะเจ้า มีลูกแล้ว นี่ก็ผักคำใต้นะเจ้าเนาะ มาดูต้นไม้ ต้นไม้ต่างๆ อันนี้ต้นมะลิดไม้เจ้าเนี่ย ต้นมะลิดไม้ แต่ภาษากลางบ่ฮู้ว่าเปิ้นฮ้องอะหยังเนาะ มะลิดไม้ตี้เปิ้นเผาๆ อะเจ้า เผาๆ แล้วก็เอากับลาบอะเจ้า กับลาบกับอะหยัง แต่ช่วงนี้กิ๋นลาบดิบบ่ได้เนาะ นี่ต้นเก๊าลำไย ปาเปื้อนๆ มาชม มาชมชนบทนะเจ้าเนาะ เสียงป๋าเจ้า ปลูกตะไคร้ไว้หน้าบ้าน มีพริกตวยเจ้า ปลูกพริกไว้ บ่ต้องได้ซื้อนะเจ้าเนาะ ปลูกพริกไว้หน้าบ้าน พริกขี้หนูอะเจ้าเนี่ย ก็ว่าพริกสะเปา หน่วยน้อยๆ เจ้า น่าจะเป๋นพริกสะเปานักกว่าเจ้า คนเหนือเปิ้นฮ้องนะเจ้า พริกสะเปา บ่ใจ้พริกขี้หนูนะเจ้าเนาะ มาถ่ายพืชผักสวนครัวนะเจ้าเนาะ มะเขือ ขาดบ่ได้นะเจ้าเนาะ มะเขือ เอาไว้ยำ เอาไว้แก๋งแคนะเจ้าเนาะ ยำแบบบ่ใจ้ใส่ส้มนะเจ้า เหมือนยำผักทั่วๆ ไปนะเจ้าเนาะ ยำถั่วฝักยาวใส่มะเขือนะเจ้า ต้นมะเขือ ปามาดูพืชผักสวนครัวนะเจ้าเนาะ นี่กะเพรา มะเขือ ต้นมะเขือ ต้นพริก นี่เปิ้นรดน้ำแล้วนะเจ้าเนาะ มีสายยางตวยเจ้า นี่เปิ้นปลูกหน้าบ้านนะเจ้าเนาะ แต่ละบ้านก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ บางคนก็ปลูกดอก บางคนก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะเจ้าเนาะ นี่ต้นมะฮอยนะเจ้า ยอดมะฮอยเอาไว้ใส่แก๋งแคนะเจ้าเนาะ แก๋งแคนี่ใส่ผักได้ทุกอย่างนะเจ้า ผักตำลึงก็ยังมีเจ้า ผักแคบเจ้า มีน้อง มีน้องตวยเจ้า ธรรมชาติเนาะ ผักอยู่ตี้ไหนก็มีตี้หั้นนะเจ้าเนาะ มีน้องนี่เจ้า ปล่อยอยู่ไปนะเจ้าเนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขา มาดูผักมะฮอย คลิปนี้ปอเต้าอี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า